เรื่อง กฎในการไปเยี่ยมบ้านป้าจิต กับยายจันครับ มันจะมีเรื่องหนึ่งสำหรับคนในหมู่บ้านเราที่สำคัญมาก ก็คือเด็กที่เติบโตในหมู่บ้านแล้วจากไป ไม่ว่าจะจากบ้านเกิดไปเพื่อเรียนหนังสือ หรือทำงานในเมืองก็แล้วแต่ ทุกปีจะต้องมีคนใดคนหนึ่งถูกเลือกกลับไปเยี่ยมบ้านของป้าจิตกับยายจัน จะว่าไป สองคนนี้ก็คลับคล้ายคลับคลาว่าคนทั้งสองเป็นคนสำคัญในหมู่บ้าน และเด็กหลายๆคนก็เคยได้รับการดูแลจากท่านเป็นเวลาสั้นๆ แต่พวกเขามักจะจำอะไรไม่ได้มากเท่าไหร่นัก มีกฎสำคัญที่ต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดสำหรับการไปเยี่ยมบ้านหลังนี้ กฎข้อที่ 1 จะมีการเลือกคนหนึ่งคนที่ลาจากมาจากบ้านเกิดแห่งนี้ คุณที่กำลังอ่านกฎนี้คือผู้ที่ถูกเลือกจะต้องกลับไปยังบ้านเกิด ชนบทแสนห่างไกล สิ่งที่จะต้องทำก็คือ กระทำการเยี่ยมเยียน นอนที่นั่นเป็นเวลาหนึ่งคืนแล้วกลับมา จะถือว่าในปีนั้นการเยี่ยมเยียนได้จบสิ้นลง กฎข้อที่ 2 เวลาที่กำหนดไว้คือตอนเย็น หากคุณไปถึง รถเที่ยวเดียวที่มีจะถึงที่นั่นในเวลาเย็นมาก และพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้ว ให้คุณเดินเท้าเข้าทางเดินเล็กๆแคบๆที่ผ่านสวนรกทึบไป มันจะไม่ซับซ้อนหรอก รับรอง คุณจะไม่มีทางหลง สุดทางของถนนนั้นคือบ้านของป้าจิตและยายจัน บ้านหลังเดียวที่อยู่กลางสวน มันเก่าแก่และทำด้วยไม้ที่ค่อนข้างจะผุพัง บ้านสองชั้นแบบมีใต้ถุน ล้อมรั้วด้วยรั้วไม้ หากบ้านปิดอยู่ และคุณส่งเสียงเรียกแล้วไม่มีใครตอบรับมา อย่าพยายามทำอะไรต่อหรือเข้าไปเอง คุณจะต้องเดินย้อนออกมาจากทางเดินนั้นเพื่อนั่งรอ กลางทางเดินจะมีศาลาเล็กๆอยู่ นั่งรอที่ศาลาสักพักจนกว่าพระอาทิตย์จะตกดิน หลังพระอาทิตย์ตกดินแล้ว ให้คุณเดินไปใหม่ หากมีแสงไฟในบ้านเปิดอยู่สลัวสลัว ให้คุณตะโกนเรียกได้เลย ป้าจิตจะออกมาเปิดประตูให้คุณอย่างยินดี แต่หากพระอาทิตย์ตกดินแล้ว คุณเดินกลับไปที่บ้านใหม่ บ้านและพื้นที่รอบๆยังคงมืดสนิท นั่นคือวันโชคดีของคุณ ให้คุณรอจนกว่าจะแน่ใจว่ามันมืดมากพอแล้ว หลังจากนั้นให้เคาะประตูบ้านอย่างเบาๆ พร้อมกับบอกคำลา แล้วค่อยๆเดินออกมาอย่างช้าๆ ไม่รีบร้อนจนเกินไป เมื่อคุณออกมาที่ถนนใหญ่ แม้จะไม่มีรถประจำทางผ่านแล้ว ให้คุณตรงไปที่ท่าน้ำ จะมีชาวบ้านแล่นเรือมา ให้คุณขอให้เขาพาไปด้วย ไม่ว่าเขาจะต้องการเท่าไหร่ห้ามต่อรองราคา เขาจะไปส่งคุณในเมืองใกล้ๆ และถือว่าการเยี่ยมเยียนในปีนั้นได้จบลง กฎข้อที่ 3 ในกรณีที่มีแสงไฟอยู่ในบ้าน และคุณได้ส่งเสียงทักออกไป หากได้รับการเปิดประตูต้อนรับจากป้าจิตแล้วเดินเข้าไปแล้วก็ การเยี่ยมเยียนได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว บ้านหลังนี้มีคนอาศัยอยู่เพียง2 คน ป้าจิตนั้นจะเป็นคนที่หน้าตาค่อนข้างดุ แต่มีอัธยาศัยดีมาก และเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใส เธอจะชวนคุยหลายเรื่อง ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเก่าๆ แม้ว่าจะเป็นเรื่องที่คุณจำไม่ได้ก็ตาม ส่วนยายจันนั้นเป็นคนแก่หน้าตาใจดี ที่ดูท่าทางไม่แข็งแรงเท่าไหร่นัก ส่วนใหญ่เธอจะนั่งเก้าอี้มากกว่ายืน สิ่งที่ทำอยู่ก็จะเป็นการหยิบจับของเล็กๆน้อยๆ หรือหั่นผักเตรียมตัวทำกับข้าว แม้แววตาจะไม่สดใสนัก แต่เธอจะยิ้มให้คุณเงียบๆอยู่เสมอ ขอให้ทักทายทั้งคู่อย่างมีมารยาท เมื่อเข้าบ้านมาแล้ว ห้ามออกจากบ้านกลางคันเด็ดขาด กฎข้อที่ 4 ตอนหัวค่ำ ป้าจิตกับยายจันจะทำอาหารมาให้คุณ จงอย่าปฏิเสธ ขอให้กินซะ มันจะดีกับคุณสำหรับการนอนหลับในคืนนี้ด้วย หากต้องการเข้าห้องน้ำ ทั้งคู่จะบอกให้คุณใช้ห้องน้ำที่อยู่นอกตัวบ้าน การใช้ห้องน้ำไม่ถือว่าเป็นการออกนอกบ้านกลางคัน กฎข้อที่ 5 คุณจะได้รับห้องสำหรับนอน1ห้อง ห้องที่คุณถูกพาไปเป็นห้องรับแขกเล็กๆที่ไม่ค่อยจะเป็นส่วนตัวเท่าไหร่นัก เพราะห้องแยกเป็นไม้ตีผนังเอาไว้ ก็มีช่องว่างที่คนข้างนอกเดินผ่านแล้วเห็นคนข้างในได้อย่างง่ายดาย คุณจะต้องไม่พูดถึงเรื่องนั้น แต่คุณจะต้องรู้ว่ามีสิ่งนั้นอยู่ มันสำคัญมากกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ในกรณีปกติ และในกรณีพิเศษ กฎข้อที่ 6 ในห้องจะมีหน้าต่างอยู่1บาน เป็นบานหน้าต่างไม้เก่าๆที่ใช้เพียงกลอนล็อกเอาไว้เท่านั้น ให้คุณเลื่อนที่นอนของคุณไปนอนใกล้หน้าต่าง แล้วยกปลดกลอนออกให้หน้าต่างพอเปิดได้ ไม่ต้องกังวล จะไม่มีอะไรน่ากลัวนอกหน้าต่างนั่นหรอก กฎข้อที่ 7 สิ่งที่คุณต้องทำหลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เพราะก็จะได้เวลาในการนอนแล้ว หากคุณนอนแล้วหลับไปอย่างปกติ นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณทำแล้ว ตอนเช้าคุณตื่นขึ้น จะพบว่าในบ้านมีเพียงยายจันคนเดียว และป้าจิตจะออกไปข้างนอกเพื่อไปทำงานในสวน ยายจันจะขอให้คุณอยู่ต่อ ขอให้คุณปฏิเสธอย่างสุภาพแต่เด็ดขาด นำข้าวของของคุณไป ถ้าเดินออกจากบ้านไปแล้วถูกเรียก บอกลา หรือทักว่าคุณลืมของจากในบ้าน คุณต้องทำเพียงหันหลังกลับไปแค่ครึ่งหนึ่งแล้วตอบว่าจะต้องไปแล้ว แต่อย่าหันหลังกลับไปมองยายจันตรงๆ เพื่อพูดคุยหรือกลับเข้าไปในบ้านเพื่อหยิบของเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นสิ่งที่คุณทำมาทั้งหมดจะถือว่าเป็นเรื่องล้มเหลว เมื่อคุณเดินจากมาพ้นหน้าบ้านแล้ว หลังจากนี้คุณสามารถเดินเร็วกว่าปกติได้เล็กน้อย ระหว่างที่คุณเดินหากคุณเจอป้าจิตอยู่ในสวนไกลๆ แล้วเธอมองตรงมายังที่คุณ ให้แกล้งทำเป็นมองไม่เห็น แล้วรีบเดินให้ถึงถนนใหญ่โดยเร็วที่สุด กฎข้อที่ 8 ในกรณีที่คุณนอนแล้วไม่หลับ เอาล่ะ จะเพราะแปลกที่เหลืออะไรก็ตามเถอะ ขอให้คุณแกล้งหลับเสีย จะมีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้น กลางดึกจะมีเสียงฝีเท้าเดินในบ้าน พื้นบ้านที่เป็นไม้จะทำให้คุณสัมผัสการเคลื่อนไหวของฝีเท้าในบ้านได้อย่างดี โดยเฉพาะในยามค่ำคืนที่เงียบสงัดแบบนี้ สิ่งที่คุณต้องทำ เอาล่ะ จำให้ดีๆนะ ถ้าเสียงฝีเท้าเดินไปเดินมาทั้งคืน แล้วคุณหลับลงไปในระหว่างนั้นได้ ยินดีด้วย คุณได้ไปต่อในข้อ 7 หากเสียงฝีเท้านั้นหยุดยืนที่หน้าห้องของคุณ ขอให้คุณแกล้งหลับต่อ จนกว่าฝีเท้านั้นจะเดินจากไป แต่หากคุณแกล้งหลับต่อไปแล้วคุณยังไม่รู้สึกว่าฝีเท้านั้นเดินจากหน้าห้องของคุณไปแล้วก็ ขอให้หรี่ตามองอย่างระมัดระวัง ไม่ว่าจะเห็นอะไรก็ตามแต่ อย่าลืมตาโพร่งขึ้นมาทันทีเด็ดขาด กรณีที่ 1 หากหรี่ตามองแล้ว เห็นเจ้าของเสียงฝีเท้านั้นคือป้าจิตกำลังยืนอยู่ และกำลังถลึงตามองมาทางคุณ ให้คุณแกล้งนอนหลับต่อ อาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อย ป้าจิตจะเดินจากไปเอง กรณีที่2หากหรี่ตามองแล้วเห็นเป็นยายจัน ครั้งนี้ยายจันจะไม่ยิ้มและกำลังมองมาหาคุณ ให้คุณแกล้งนอนหลับต่อไป ยายจันจะไม่ไปไหน คุณอาจจะต้องอยู่ในสภาพนี้จนถึงเช้า แต่คุณจำเป็นต้องทำ คุณอาจจะสงสัยใช่ไหมว่าทำไมต้องหรี่ตาอย่างระมัดระวังขึ้นมามอง ทั้งๆที่วิธีการเดียวกันทั้งหมดคือการแกล้งนอนหลับต่อไป กฎข้อที่ 9 กรณีพิเศษจริงๆ หากคุณเองก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าฝีเท้านั้นมีอยู่เท่าไหร่ ให้คุณหรี่ตามองอย่างระมัดระวัง และถ้ามีคนสองคนกำลังยืนอยู่ที่หน้าห้องของคุณ ทั้งป้าจิตและยายจัน เราหวังว่าคุณจะไม่ลืมอ่านกฎข้อนี้ถ้าคุณเจอมันจริงๆ ถ้ามองออกไปป้าจิตและยายจันยืนหันหลังให้คุณ คุณต้องนอนหรี่ตามองอย่างนั้นตลอดทั้งคืน และครั้งนี้ห้ามคุณหลับเด็ดขาดจนกว่าจะถึงเช้า เธอทั้งสองจะจากไปเอง แต่ถ้ากรณีสุดท้าย คุณมองออกไปเห็นป้าจิตและยายจันยืนหันหน้าให้กับคุณ คุณจะได้เห็นทั้งคู่ยิ้มพร้อมกัน และมันจะเป็นรอยยิ้มที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตของคุณ ไม่ต้องห่วง คุณจะรู้เอง เมื่อถึงเวลานั้น คุณต้องรีบเปิดหน้าต่างที่คลายกลอนไว้ให้เร็วที่สุด แล้วกระโดดออกไปนอกบ้าน แล้วให้คุณวิ่งหนีให้สุดชีวิต เท่าที่แรงของคุณจะสามารถทำได้ คุณจะมีโอกาสเล็กน้อยที่จะรอด ไม่จำเป็นต้องสนใจว่าคุณวิ่งถูกทางหรือเปล่า อย่าเสียเวลากับการตั้งคำถาม พยายามพูดคุยหรือข่มขู่ หรือการแกล้งทำเป็นเฉยไม่รู้ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น มันไม่มีประโยชน์ หลังจากที่คุณตัดสินใจกระโดดออกจากหน้าต่างแล้ว หากวิ่งเข้าไปในป่า คุณจะต้องวิ่งไม่หยุด และอย่าเผลอคิดไปว่าคุณกำลังมีที่ซ่อนดีๆ ที่ปลอดภัยในป่าอันเงียบสงัดแบบนั้น เพราะคุณกำลังคิดผิด หากคุณวิ่งออกมาสู่ถนน ให้คุณรีบโบกรถคันที่ผ่านมาเป็นคันแรก หรือไม่ก็กระโดดไปขวางหากจำเป็น มันจะอันตรายสักหน่อย แต่อาจจะเลวร้ายน้อยกว่าสิ่งที่คุณต้องเจอหากคุณหนีจากที่นี่ได้ไม่สำเร็จ หวังว่าการเยี่ยมเยียนในปีนี้จะจบลงด้วยดี แล้วป้าจิตและยายจันจะได้รับความพึงพอใจในปีนี้ พวกเราขออวยพรให้กับคุณ ยินดีด้วย คุณได้รับเลือกให้ไปเยี่ยมบ้านป้าจิตกับยายจันในปีนี้ แค่เจอจดหมายใบนี้ผมก็ต้องถอนหายใจ มันเป็นจดหมายจากบ้านเกิด ไม่ใช่แค่บ้านเกิดในประเทศที่ผมจากมา แต่เป็นบ้านเกิดที่ผมโตมาตั้งแต่เด็ก ในเนื้อความบ่งบอกเอาไว้ว่า ปีที่แล้วการไปเยี่ยมเยียนนั้นจบแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เราจำเป็นต้องพึ่งคุณ มิฉะนั้นเรื่องราวมันจะแย่ลงไปอีก ผมจำเป็นต้องลางานอย่างยากลำบากเพื่อจองตั๋วเครื่องบินเดินทางกลับจากต่างประเทศ ใช่แล้ว ผมเป็นเด็กจากหมู่บ้านที่จดหมายกฎอันนี้พูดถึง จะว่าไป พวกเราก็ค่อนข้างจะรู้กันเรื่องกฎนี้อยู่แล้ว แม้มันจะเป็นเรื่องที่เหมือนจะเหลือเชื่อ แต่พวกเราเด็กจากหมู่บ้านนั้น ก็ยังคงพูดคุยเรื่องนี้อยู่ในทุกๆปี แม้ว่าเราจะจากมันมานานแล้วก็ตาม ผมคาดหวังว่ามันจะจบสวยๆไปสักที สำหรับการที่มีเด็กต้องเกิดมาที่หมู่บ้านนั้น ถูกเลี้ยง และจากหมู่บ้านมาทำงานในเมือง แต่ทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็มีเด็กที่เติบโตมาจากหมู่บ้านนั้นทุกปี พวกเราต้องมาเห็นเด็กที่มีความหวังและความฝันออกมาจากที่นั่น ได้ใช้ชีวิต แต่ต้องมาลุ้นกับจดหมายบ้าๆนี่ทุกๆปี สายการบินเล่นงานผมเข้าให้แล้ว ผมดีเลย์ไปหลายชั่วโมง หนำซ้ำต้องมาเจอกับอุบัติเหตุ รถที่ผมนั่งมาประสบอุบัติเหตุเฉี่ยวชนกลางทาง ตั้งแต่ออกจากสนามบินยังไม่ถึง5 นาที นี่มันโคตรซวยเลย หวังว่าผมจะใช้ความซวยนี้ไปหมดแล้วนะ เพราะผมไม่อยากเป็นคนโชคร้ายอีกในเหตุการณ์ข้างหน้าที่จะถึงนี้ ยังดีที่ผมไม่ประมาท เพราะเผื่อเวลาไว้1 วัน ในเมื่อวันนี้เดินทางต่อไม่ได้ ก็เลยตัดสินใจเปิดห้องโรงแรมเพื่อพักผ่อน ก่อนที่วันพรุ่งนี้จะต้องเจอกับศึกหนัก ผมนอนลงบนที่นอนอย่างเหนื่อยหน่าย พลางหยิบกระดาษหรืออีกในหนึ่งก็คือกระดาษกฎขึ้นมาดูทบทวนอีกครั้งหนึ่ง ความจริงมันก็ไม่มีอะไรหรอก ไอ้กฎบ้าๆพวกนี้ก็แค่นอนให้หลับ คุณว่าจริงไหมล่ะ ยกเว้นว่าจะเกิดกรณีที่แย่ที่สุดก็คือในกฎข้อที่ 9 ในระหว่างที่ผมหลับอยู่ แต่นั่นก็ไม่ได้แย่เท่ากับการตื่นอยู่ดี ถ้าคืนต่อไปผมเหนื่อยเหมือนกับคืนนี้ก็ดี ผมจะได้หลับไปโดยที่ไม่ต้องสนใจอะไร จะว่าไป ผมควรตั้งเวลาให้ตัวเองตื่นเร็วกว่าปกติด้วย เมื่อถึงคืนพรุ่งนี้ ผมจะได้กินข้าวแล้วหลับไปเลย ผมเริ่มตาปรือ จึงปิดไฟห้องนอนโรงแรม และเปิดโคมบนหัวเตียงเอาไว้ หาอะไรอ่านให้หลับไป ผมนึกถึงบ้านป้าจิตและยายจัน ในสมัยเด็กๆผมเคยได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีเหมือนกับเด็กคนอื่นๆน่าแปลกใจจริงๆที่บ้านของยายก็ดูเก่าอยู่ตลอดเวลา แต่ว่ามันไม่เคยทรุดโทรมไปมากกว่านั้นเลย ป้าจิตกับยายจันก็ดูแก่มาตั้งแต่ตอนนั้น มันเหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลย พวกเราต่างหากที่เติบโตและแก่ตัวขึ้นทุกวัน ที่นั่นน่าเบื่อ ในฐานะเด็กตัวเล็กๆก็ยังพอวิ่งหาอะไรทำในสวนในป่าได้บ้าง แต่สำหรับคนที่เริ่มโตแล้ว ที่นั่นไม่มีอะไรเลย ไม่มีเพื่อนเล่นด้วยซ้ำ เพราะเด็กแต่ละคนไม่ได้ถูกรับมาดูแลพร้อมๆกัน สิ่งที่ดีที่สุดคืออาหาร อาหารของป้าจิตและยายจันแม้จะรสชาติแรงๆแต่อร่อยมาก ขนมก็หวานแสบไส้ แต่มันอร่อยจนใครๆก็กินหมดทุกมื้อ และท่านทั้งสองก็ค่อนข้างมั่นใจในฝีมือการทำอาหารมากด้วย ผมตื่นขึ้นมากลางดึก เมื่อกี้ผมคงผล็อยหลับไปในห้องของโรงแรม ตอนนี้เช้าแล้วเหรอ จากความมืดสนิทรอบๆนี้ก็คงจะไม่ เสียงอะไรแว่วๆเนี่ย เสียงฝีเท้าเหรอ ทันใดนั้น ผมก็ได้ตื่นขึ้นมา แต่เหมือนอะไรบางอย่างในหัวมันสะกิดไว้ ทำให้ผมไม่ลุกขึ้นจากที่นอน หรืออาจจะเพราะกระดาษกฎที่อ่านไปก่อนนอนที่ยังคงฝังหัวอยู่ ทำให้ทำตามมันโดยอัตโนมัติ ผมยังลุกไม่ขึ้น และหรี่ตาขึ้นท่ามกลางความมืด ผมพบว่าผมอยู่ในบ้านไม้หลังเก่าๆอะไรกัน ผมควรจะอยู่ในโรงแรมสิ ถ้าเป็นความฝันแล้วก็ มันดูสมจริงเอามากๆและผมก็รู้เลยว่าที่นี่คือที่ไหน แม้จะผ่านไปหลายปีแล้วก็ตาม ที่นี่คือบ้านของป้าจิตและยายจัน และเสียงฝีเท้าบนไม้กระดานนั้นมันชัดเจนเสียดแทงเข้ามาในหูของผม มันเป็นเสียงที่ทำให้ผมขนลุก และเสียงเหล่านั้นก็หยุดลง หยุดลงใกล้กับผม ผมยังหรี่ตามองอยู่ และค่อยๆเหลือบตาขึ้นไปมองส่วนที่เป็นรอยต่อของห้องนอนกับห้องโถง สิ่งที่อยู่ตรงหน้าของผมนั้น ป้าจิตและยายจันกำลังหันหน้ามาทางผมทั้งสองคน มุมปากของทั้งคู่กำลังขยับยกยิ้มขึ้นอย่างช้าๆนี่เป็นรอยยิ้มที่ผมไม่เคยจินตนาการได้มาก่อน มันคือรอยยิ้มที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตเท่าที่เคยเห็นมา นี่คือกฎข้อที่9แบบกรณีพิเศษเหรอ เสียงดังลั่นจากในหัวของผม สมองของผมตะโกนให้รีบทำอะไรสักอย่าง ผมรีบดีดตัวออกมาจากที่นอน ใช่แล้ว ตามคำแนะนำของกระดาษกฎ สิ่งที่ผมท่องมาทั้งชีวิต กรณีที่เกิดขึ้นอยู่นี้คือกรณีแบบพิเศษ ผมเปิดหน้าต่างออก หน้าต่างไม่ได้ล็อกไว้ ทำให้ผมผลักออกไปอย่างง่ายดาย ลมพัดแรงโหมใส่หน้า ผมกระโจนพุ่งตัวออกจากหน้าต่างทันที ผมคิดว่าการตัดสินใจของผมไม่ช้าจนเกินไป ผมลำดับสิ่งที่จะต้องทำต่อไป หลังจากกระโจนออกไปแล้ว ผมจะต้องวิ่งให้สุดชีวิต ภาพป่ายามค่ำคืนที่เห็นตรงหน้า ค่อยๆเปลี่ยนไปเป็นภาพของแสงไฟยามค่ำคืน แสงไฟของเมืองใหญ่ ที่กำลังพุ่งผ่านเข้ามาใกล้ตัวผมด้วยความเร็วสูง ไม่สิ ผมต่างหากที่พุ่งเข้าไปหามันด้วยความเร็วสูง ในที่สุดผมก็รู้ตัวว่า ที่ที่ผมกระโดดออกมาเมื่อครู่ไม่ใช่หน้าต่างชั้น2ของบ้านไม้ในป่า แต่เป็นระเบียงชั้น12ของโรงแรมในเมืองที่ผมนอนพักอยู่ ผมอยู่กลางอากาศ หัวเราะให้กับความสะเพร่าของตัวเอง ที่ลืมปรับวันที่ในปฏิทินให้ตรงกับ time zone ของประเทศไทย เพราะวันที่ผมจะต้องไปเยี่ยมบ้านป้าจิตกับยายจันตามกำหนดการ แท้จริงแล้วมันก็คือวันนี้นี่แหละ แต่จะมีประโยชน์อะไรที่เพิ่งมานึกออกก็ตอนนี้ ในเสี้ยววินาทีสุดท้ายก่อนที่ภาพตรงหน้ากำลังจะวูบดับลง คนในหมู่บ้านผมต้องโกรธมากแน่ๆเพราะแต่ละบ้านจะต้องเวียนกันนอนหลับไม่สนิท ไปตลอดทั้งปีเลยนี่นา และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของเรื่อง กฎ ในการไปเยี่ยมบ้านป้าจิต กับยายจันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันในวันนี้ฮะ โอ้โหชายคนนี้ไม่รอดครับเกิดภาพหลอนกับตัวเองแล้วก็กระโดดออกมาจากหน้าต่างชั้น12โอ้โหป้าจิตกับยายจันเนี่ยแกเฮี้ยนมากเลยนะ แล้วถ้าเพื่อนๆอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ก็อย่าลืมแวะไปหาป้าจิตกับยายจันด้วยนะครับผม และเรื่องราวสนุกๆแบบนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะฮะนักเขียนที่ใช้นามปากกาว่า Midnight Company ด้วยนะครับที่ได้เขียนเรื่องราวสนุกๆแบบนี้ให้ผมได้เอามาอ่านให้กับเพื่อนๆฟัง ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราวแบบนี้นะครับก็อย่าลืมแวะไปกดติดตามให้กับนักเขียนด้วยนะลิงก์อยู่ใต้ description ด้านล่างเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักเขียนได้ผลิตผลงานสนุกๆแบบนี้ให้เราได้อ่านได้ฟังกันอีกนะครับ แล้วก่อนจะจากกันไปนะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับชอบให้ผมมาเล่าอะไรให้ฟังแบบนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ และเรื่องราวต่อไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร คอยติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ